สวัสดีครับ ผม TOP MAX GOOD CARS นะครับผม วันนี้ก็ มีความคิดดีๆ กับข้อมูลดีๆมาแนะนำนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับเอกสารการออกรถเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้จะเป็นอาชีพ อของผู้รับเหมาครับผม ก็เป็นในอาชีพอิสระครับผมผู้รับเหมา แต่นี่เอกสารการออกรถของผู้รับเหมาตัวนี้ผมก็จะแนะนำเป็น แบบ สรุปแบบง่ายๆแล้วกันเอาที่เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ เอกสารมีไม่กี่อย่างครับผมก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับผม แล้วก็สัญญาจ้างเหมาครับผมสัญญาจ้างเหมาในที่นี้ก็คือ ทาง ทางเจ้าของบริษัทหรือนายจ้างของเราครับผม ก็จะมีเอกสารตัวนี้มาให้ ตอนที่เขาจ้างเราเป็นสัญญาจ้างเนี่ยครับผมเนาะ แล้วกรณี ที่เรา มีรถก็เป็นมีลูกน้องของเรานะครับผมตัวเนี้ย เราเอาเอกสารรถที่เราใช้งานมาได้นะครับผมคือหน้าเล่มรถใช้งานจริงอะครับผมเนาะแล้วก็ ถ้าถ้าเกิดเรามีหน้างานจริงให้ตรวจสอบได้ยิ่งดีครับผมเนาะมีแบบมีหน้างานจริงเนี้ยคือเวลาเขาไปตรวจสอบ หรือเขา จะเอาข้อมูลเพิ่มเติมเวลาเราให้เจ้าที่ธนาคารเก็บเอกสารแล้วเขาไปตรวจสอบที่ประเมินนะครับผมประเมินหน้างานจริงอ่ะ คือตัวนี้ทำให้โอกาสผ่านพี่สูงมากเลย ถ้าเป็นอาชีพรับเหมาเนาะอย่างเช่นรับเหมาก่อสร้างอย่างเงี้ยพี่ เรามี เขาเรียกว่าไงอ่ะ เรามีสถานที่เราทำงานจริงมีรถประกอบการในการทำงานว่าจะเป็นชื่อตัวคุณเองภรรยาแฟน สามี อย่างเงี้ยได้ครับพ่อแม่ได้ ตัวนี้คือรถที่เราประกอบกิจการตัวนี้คือแนะนำว่า เป็นรถที่เราใช้ประจำนะครับผมเนาะรถที่เราใช้ประจำและทีนี้ เรื่องสัญญาจ้างถ้าเกิดไม่มีสัญญาจ้าง เอาอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นบริษัทนะครับผมเราสามารถขอเขาออกใบรับรองเงินเดือนให้เราได้นะ ใบรับรองเงินเดือน ก็คือให้บริษัทที่เป็นบจก.ออกให้เนาะ นะทีนี้ถ้าถ้าเอาจริงๆแล้วไม่มี ถ้าไม่มีก็เน้นเป็นสัญญาจ้างหรือไม่ก็ อ่า แต่จริงๆอ่ะจริงๆแล้วตัวนี้คือถ้าเป็นสัญญาจ้างอ่ะดีที่สุดผมในอาชีพผู้รับเหมาเนาะสัญญาจ้าง ถ้ามีจริงก็ใบรับรองเงินเงินเดือนจากอ่าที่นายจ้างของเรานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรืออะไรเงี้ยครับผมเราขอเขาได้ อ่าณเบื้องต้นเบื้องต้นเอกสารก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้ผมมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใบสัญญาจ้าง อ่าหน้าเล่มยานพาหนะที่เราใช้เนาะในการประกอบกิจการ แต่ถ้าเกิดมีหน้างานตรวจสอบจริงเนี่ยยิ่งดีนะครับผมตัวนี้คือ เขาลงตรวจสอบพื้นที่จริงเขาจะได้เห็นว่าเราทำงานจริงๆเนาะโอเคครับผม ก็เบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดเรารับเงินผ่านบัญชีโอ้โหนั่น ดูที่โค้ดบัญชีได้เลยครับถ้าเป็นบัญชีบริษัทเนี่ย โอกาสโอกาสผ่านเนี่ยคือง่ายมากเลยเพราะว่ามันจะมีโค้ดที่ขึ้นเป็นบจกเนาะ ครับผมตัวนี้ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจที่รู้สึกว่าการแนะนำข้อมูลผมเนี่ยดีเนาะก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับผม Facebook ผมก็ตอบสนองทุกอาชีพนะครับผมรถยนต์ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ